ทุกคนถ้าใครสนใจเข้าร่วมกิจกรรม Founder ในเกม FIFA Mobile นะลุ้นรับนักเตะ OVR สูงทันทีเลยนะทุกคน หลังเปิดตัวเกม FC Mobile วันนี้ถึงวันที่ 25 กันยาเลยนะทุกคน น่าสนใจมากๆเลยนะทุกคน ยังไงก็ไปติดตามรายละเอียดกันได้ แล้วเดี๋ยวเราไปดูคุณเขากับแม่ตุ๊กกี้นะ ว่าสองคนนี้เขารักกันยังไง
เราเข้าวงการพร้อมกันปะ
ไม่พร้อมกันเขามาบอกว่าเขาอะเข้าวงการพร้อมผม
อืม
ผมก็เลยบอกว่าผมเห็นเขาตั้งแต่ผมอยู่ใต้นู่น
นี่เป็นเด็กใต้เหรอ
อยู่นครศรีผมเปิดช่อง7ผมเห็นพี่แล้ว
เหรอ
เออ
แสดงว่าพี่ดังก่อนนิกกี้เหรอ
โอ้โห ผมนี่เพิ่งเข้ากรุงเทพพี่เจ้าหญิงขายกบแล้วมั้ง โอ้โห
จริงเหรอ
จริง
แล้วทำไมพี่รู้สึกว่าบอกทุกคนไปว่า ในขณะที่ยังไม่ดังอ่ะใครเป็นคนคุยกับนิกกี้
คุณตุ๊กกี้ครับ
ที่ไหน
ที่สนามบินครับ
เห็นไหมจำแล้วเราก็เลยไม่ทิ้งกันเลย
ผม ไปทำงานคนเดียวแล้วก็เจอเขาสนามบินแล้วก็ถ้าใครชวนผมคุยผมจะจำไงผมจะรักไง
อืม
แล้วเวลาผมมาเวิร์กพอยต์เมื่อก่อนชอบแอบบอกแจ็คพอตผมไงผมก็เลยรักเลยคนเนี้ย
มึงจะโดนส้นตีนนะมึงพูดดิ
<laughs> แกล้งแกล้ง
ส่วนอันนี้ก็คือความน่ารักของคุณพ่อแล้วก็คุณลูกนะทุกคน ลูกสาวน่ารักมากมีงอนคุณพ่อด้วย
พ่อคุณพ่อ คุณพ่อคะ คุณพ่อเฮ้ยไม่สนใจกันอีกแล้ว เดี๋ยวเนล่าจะลองอยู่นิ่งๆ ยังไม่หยุดคุยอีกไนล่าเสียใจที่สุดเลยไนล่าจะงอนคุณพ่อไป3 วัน 8 วัน 10 วันเลยชอ
ส่วนอันนี้นะคือคุณเขาออกไปเดินเล่นคนเดียวชิลๆตอนประมาณค่ำๆหน่อยนะทุกคน แล้วก็กลับมานอนดูทีวีส่งพวกเราเข้านอนนะ ส่วนคลิปนี้จบแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย